คิมเบอร์ลี่โพสต์แคปชั่นมุขเสี่ยวหมากเห็นแล้วอดไม่ได้ต้องรีบเข้ามาตอบทันที เป็นนางเอกสาวที่เรียกได้ว่าหุ่นดีแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมสิริ ที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูสวยดูเป๊ะไปซะทุกมุมเลยล่ะค่ะ และล่าสุดเธอก็ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทริปเขาใหญ่ ซึ่งงานนี้ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายบรรยากาศสวยๆมาฝากแฟนคลับ ซึ่งงานนี้ก็ดูเหมือนว่าแฟนๆจะไม่ได้โฟกัสไปที่แคปชั่นที่คิมใช้โพสต์ภาพล่าสุด โดยแคปชั่นนี้ระบุว่า ถึงจะไม่ใช่ดาริน แต่อยู่กับคิมก็ฟินนะคะ หลังจากนั้นหนุ่มหมากปริญแฟนหนุ่มก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่า มาอยู่กับหมากปริญไหมคะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับฟินกันเป็นแถวกดไลค์กดหัวใจกันรัวๆเลยล่ะค่ะสำหรับความน่ารักของคู่นี้ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ